หม่ามี๊สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊จะพามาทำลูกพรุนสามรสนะคะ หม่ามี๊ได้ลูกพรุนมาเยอะ เป็นการวิธีการถนอมอาหารนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ
หม่ามี๊จะทำลูกพรุนสามรสนะคะ เรามาผ่าลูกพรุนกันดู ตรงนี้เป็นขั้วเนาะ เอาขั้วออกล้างสะอาดแล้วเอาขั้วออก ตรงนี้จะมีร่องนะคะ ผ่าตามร่องน้องนะ เราจะแกะเม็ดออกง่ายค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ใช้ลูกพรุนที่ยังไม่สุกนะคะ ผ่าไปเรื่อยๆค่ะ
ดูขั้นตอนการทำน้ำเชื่อมกันนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งกิโล น้ำเปล่า 200 มิลนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เอาแค่ละลาย เอาแค่ท่วมน้ำตาลนิดนึงก็พอนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำตาลเดือด เคี่ยวจนเหนียวนะคะ ใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ 3 ช้อนชา ถ้าอยากให้เค็มกว่านั้นก็ใส่เพิ่มเข้าไปปรับแต่งรสชาติเอานะคะ น้ำตาลที่หม่ามีใส่นี่ ลูกพรุนแห้ง 1 กิโลต่อน้ำตาลทรายครึ่งกิโล ถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่ไป 1 กิโลได้เลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อันนี้หม่ามีไม่ได้อยากได้หวานมากเนาะ น้ำตาลเชื่อมเคี่ยวเสร็จแล้วเขาจะเป็นมันๆเลื่อมๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าได้ที่แล้วเนาะ เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ หม่ามีจะปรุงรสไปก่อนนะ ก่อนที่จะเอาลูกพรุนลงค่ะ พริกป่น 1 ช้อนชาค่ะ ลูกพริกป่นนี่เผ็ดมากแล้วเนาะ ใครอยากได้เผ็ดเยอะกว่านี้ก็ใส่ไปเลย 2 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย อันนี้น้ำตาลทรายครึ่งกิโล พริกป่น 1 ช้อนชา เกลือ 3 ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ลูกพรุนกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำเชื่อมเข้ากับลูกพรุนนะคะ มันถ้าน้ำเชื่อม เข้มข้นเนี่ย เขาจะเกาะติดลูกพรุนแบบนี้เลยเห็นไหม คนจนทั่วแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนน้ำตาลแห้งอะค่ะ น้ำตาลจะแห้งแล้วเห็นไหม พอดีมากเลยอะ ลูกพรุนแห้งประมาณ1กิโลนะคะ น้ำตาลทรายขาวครึ่งกิโล อันนี้น้ำตาลทรายขาวครึ่งกิโล แล้วก็น้ำ200มิลนะคะ ถ้าไม่พอก็เพิ่มน้ำได้ทีหลังเนาะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ ละลายน้ำตาลแล้วค่อยเอาผสมนะคะ เก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะ ปล่อยให้เย็นแล้วค่อยเอาใส่กระปุกค่ะ รสชาติก็ออก ลูกพรุนนี่เป็นลูกพรุนสุกห่ามๆนะคะ ไม่สุกจนเละนะคะ ใช้สุกเขียวนะคะ ถ้าใช้เขียวๆมันก็จะไม่เละค่ะ เวลาเอามาคนเห็นไหมน้องตากแดดแล้วน้องจะเป็นชิ้นอยู่เลยค่ะ นี่เลยลูกพรุน3รส สวยงามเลยค่ะ สีสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเขา พอดีอ่ะน้ำมันจะเป็นน้ำเชื่อมเลื่อมเลื่อมเลื่อมแบบนี้เนาะ น้ำเชื่อมอะค่ะ สีสวยน่าทานมาก ลูกพรุน3รสค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยเอาใส่โหลขวดโหลนะคะ เก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ